ว่าใจเปิ้นฮักบ่จริง
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ร้อยตำรวจโท ดร.มนัส โนนุช ประธานกรรมการมูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ และประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดงานบวงสรวง พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระพี่นางพระสุพรรณกัลยา และสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช สมเด็จพระเอกาทศรส เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และในโอกาสเดียวกันนี้ที่ได้มีการบูรณะและปรับปรุงพลับพลา พระบรมราชานุสาวรีย์ของสามบุรพมหากษัตริยาธิราช ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ และพระกรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยทั้งแผ่นดิน ณ วัดพระธาตุเวียงแหง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนางสุพิชญาสาคร นายกสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิง ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ผู้ก่อตั้งพลับพลาที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ นางธิดารักษ์ สัจพงษ์เลขาธิการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ตลอดจนผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมงานกันอย่างคับคั่ง เพื่อร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระโสธรเชษฐภคินี และพระเชษฐาธิราช ทั้งสองพระองค์ ที่ได้ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์ตลอดพระชนชีพ เพื่อความเป็นปึกแผ่นและความมั่นคงของประเทศชาติมาจนถึงทุกวันนี้